สาวๆฟังทางนี้นะฮะอยากสุขภาพดีอยากผิวพรรณดี เริ่มที่ห้องน้ำนะฮะการขับถ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์มากๆเลยนะครับบางครั้งเนี่ยหลายคนเนี่ยสองถึงสามวันไม่ขับถ่ายนะฮะรู้สึกว่าปวดแล้วก็กลั้นเอาไว้นะครับกลั้นไปกลั้นมาอั้นไปอั้นมาลืมฮะโหถ้าทำแบบนี้นะครับมันส่งผลเสียต่อร่างกายมากๆถ้าเกิดว่าคุณอยากมีสุขภาพดีอยากผิวพรรณดีต้องฟังอันดับแรกเลยนะฮะผิวใสไร้สิวเลยนะฮะถ้าใครก็ตามที่ขับถ่ายทุกวันนะจะมีผิวพรรณที่สดใสมากมีออร่ามากๆเลย ซึ่งมันจะต่างกับคนที่แบบ สองสาม วันเนี่ยคุณไปขับถ่ายครั้งหนึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าในอึของเราเนี่ยนะฮะมันจะมีพวกสารพิษและเชื้อโรคอยู่ถ้าเราไม่ขับถ่ายนะครับร่างกายจะดูดซึมน้ำในอึเนี่ยกลับไปใช้อีกนี่แหละฮะคือตัวการสำคัญว่าทำไมคุณเป็นสิวทำไมหน้าตาคุณมันหมองคล้ำทำไมนะ ความสดใสความมีออร่าของคุณมันหายไปหนึ่งเลยนะคุณต้องเข้าห้องน้ำถ่ายทุกสองนะฮะเคยไหมครับอยู่ๆก็ปวดหัวแบบไม่รู้สาเหตุเลยนะฮะสาวๆนะต้องฟังนะครับบางทีมันจะรู้สึกแบบมึนๆตึงๆอึนๆใช่ไหมฮะสาเหตุเพราะว่าคุณไม่ขับถ่ายเป็นประจำนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีผลเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าปวดหัวไม่สบายตัวไม่สบายหัวเลยเหตุเพราะร่างกายเนี่ยมันเก็บสะสมอึไว้เป็นเวลานานนั่นเองนะครับคุณเลยรู้สึกแบบนั้นนะฮะ ขับถ่ายดีไม่มีกลิ่นปากนะครับหลายคนสังเกตไหมดูแลช่องปากเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ว่ามีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวมีกลิ่นเหงื่อนะฮะนี่คือสาเหตุเลยนะครับก็คือคุณไม่ขับถ่ายนั่นเองซึ่งคุณอาจจะอั้นเอาไว้สัก สองสาม วัน ส่งผลต่อกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ด้วย หุ่นดีท้องแฟบแต่สาวๆรู้นะพอเราขับถ่ายเนี่ยหน้าท้องเราจะแบนนะโชว์สะดือโชว์พุงได้แบบสบายๆแล้วใครไม่ขับถ่ายเนี่ยน้ำหนักมันจะเพิ่มแล้วคุณก็ลดน้ำหนักได้ยากมากๆเลยนะฮะ ยิ่งร่างกายสะสมสารพิษมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีภาวะของความอ้วนขึ้นไปด้วย ห้านะฮะการขับถ่ายดีแบบมีสุขภาพเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมและก็ผิวพรรณคุณนะฮะดังนั้นคุณจะต้องสร้างกิจวัตรให้กับตัวเองนะฮะคือฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลานะครับเช่นบางคนอาจจะไม่สะดวกตอนเช้าอาจจะไปก่อนนอนแต่ต้องทำให้เป็นกิจวัตรทุกวันทุกวันสุขภาพคุณก็จะดีด้วยต่อจากนี้ไปสาวๆรู้แล้วนะครับว่าการขับถ่ายทุกวันเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะที่จะทำให้เราสุขภาพดีผิวใสสวยมีออร่านะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถ่ายก็จะมีตัวช่วยเช่นพวกกล้วยน้ำว้าพวกเมล็ดเจียพวกสารที่มีไฟเบอร์นะครับหรืออาหารเสริมแต่วันนี้ทุกคนไม่ต้องไปหานะเพราะผมจะมาแจกนะครับนี่คือโรเซ่ไฟเบอร์นะฮะเป็นไฟเบอร์ที่ชงก่อนนอนหนึ่งแก้วนะครับรับรองเห็นผลแน่นอนไปรับที่หน้าโปรไฟล์ครับ